มาเฉลยข้อสอบสอวนชีวะกันนะครับสอวนชีวะ 66 นั่นเอง ซึ่งเป็นปีล่าสุดที่เพิ่งผ่านมาเลยสดๆร้อนๆนะครับ โดยในปีนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแนวข้อสอบด้วยนะครับ อาจจะง่ายมากขึ้นกว่าปี 65 และแน่นอนนะครับ มันง่ายกว่าปี 64 อย่างแน่นอน มาเริ่มกันเลยนะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาข้อ 1 เขาถามว่าข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับแบคทีเรียที่มีแฟลเจลลัม แบคทีเรียนะครับ มันเป็นกลุ่มของโปรคาริโอตถูกไหมครับ แน่นอนว่ามันจะต้องไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส แล้วก็ไม่มีออร์แกเนลใดๆเลยที่มีเยื่อหุ้มถูกไหมอ่ะ กอไก่ครับแฟลเจลลัมประกอบด้วยไมโครทูบูลที่เรียงตัวแบบ9บวก2ในแบคทีเรียเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีโปรตีนไมโครทูบูลไม่มีไซโตสเกเลตอน มันจะใช้โปรตีนที่ชื่อว่าแฟลเจลินแทน แฟลเจลินนะครับ เพราะฉะนั้นข้อกอไก่จึงผิด ขอไข่ครับสามารถพบเยื่อหุ้มเซลล์และผนังเซลล์ได้ เอ้าเยื่อหุ้มเซลล์พบได้สิ เพราะว่ามันเป็นโปรคาริโอตนะครับ ผนังเซลล์ก็พบได้ โดยที่ไอ้เจ้าตัวผนังเซลล์ของแบคทีเรียนะครับ มันจะเป็นสารในกลุ่มของเปปติโด ไกลแคนนั่นเอง ถูกไหม ส่วนข้อคอควายครับ บริเวณนิวคลีออยด์จะพบสารพันธุกรรม RNA เป็นหลัก ไม่ใช่นะครับ นิวคลีออยด์ของแบคทีเรียจะเป็น DNA นะครับ ส่วนข้ององูครับจะพบการสร้างพลังงานในรูปแบบ ATP ในไมโทคอนเดรีย ตัวของแบคทีเรียนะครับไม่มีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม เพราะฉะนั้นจะไม่มีไมโทคอนเดรีย ข้อนี้ก็เลยผิดอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะได้ไปแล้ว1คะแนนนะครับ อย่างชิลอย่างง่ายเลย มาที่ข้อที่ 2 ครับ นำเซลล์ผิวหนังของสัตว์ชนิดหนึ่งมาเลี้ยงในห้องทดลอง เมื่อเวลาผ่านไปสัปดาห์หนึ่งพบว่าเซลล์มีการแยกจากเนื้อเยื่อและมีการเพิ่มจำนวนมากขึ้น นะครับ และพบว่าเซลล์ที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย นะครับจะแยกออกเป็นเซลล์เดี่ยวทั้งหมดให้ขีดเลยนะครับ แยกเป็นเซลล์เดี่ยวทั้งหมด จากข้อมูลที่กล่าวมาข้อใดถูกต้องนะครับกอไก่เขาบอกว่าสามารถพบการแบ่งเซลล์ได้ทั้งไมโทซิสและไมโอซิส ซึ่งมันเป็นเซลล์ผิวหนังไม่มีการแบ่งไมโอซิสอย่างแน่นอน เพราะว่าไมโอซิสมันต้องเป็น เซลล์อะไรครับ เซลล์สืบพันธุ์ แต่เซลล์ผิวหนังไม่ใช่เซลล์สืบพันธุ์นะครับ เพราะฉะนั้นผิดเลยถูกไหมครับ โอเค ต่อนะครับ ข้อขอไข่หากเติมไซยาไนด์ลงไป จะมีการยับยั้งกระบวนการ Krebs cycle ในไมโตคอนเดรีย ไซยาไนด์เนี่ยมันเป็นสารพิษหรือว่าเป็นยาพิษที่จะยับยั้งการหายใจดับเซลล์เพราะว่ามันไปแย่งจับออกซิเจนนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวข้องกับออกซิเจน มันจะไปส่งผลที่การถ่ายทอดอิเล็กตรอน หรือว่า electron transport chain นะครับ ETC นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงผิดนะครับ ส่วนข้อคอควายครับ อาหารเลี้ยงเชื้อ อาหารเลี้ยงเซลล์เนาะไม่ใช่เลี้ยงเชื้อ จะต้องมีคุณสมบัติเป็น hypotonic ซึ่งผิดนะครับ hypotonic คืออะไร ก็คือเป็น สารที่ ความเข้มข้น น้อยกว่าในเซลล์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเซลล์มันจะเต่งและแตก เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการอย่างแน่นอนนะครับ เราต้องการให้ อาหารเข้าไปในเซลล์ได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ถูกต้องมันจะต้องเป็น ต้อง ให้อาหาร แบบอะไรครับ Hypotonic Solution นะครับ ดังนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้ององูเลยนะครับ หากนำเซลล์ที่เกิดขึ้นมาใหม่นี้ ไปศึกษาด้วยกล้องจุลทรรศน์แบบ TEM หรือว่า Transmission Electron Microscope หรือว่าเป็นกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องผ่าน เราจะไม่เห็น Gap Junction แน่นอนนะครับ ไม่เห็นอย่างแน่นอน เพราะว่าไอ้ Gap Junction มันจะเป็นการเชื่อมกันของเซลล์หนึ่งไปสู่อีกเซลล์หนึ่ง ถูกไหม แต่ว่าโจทย์เขาบอกมาแล้วว่ามันถูกแยกเป็นเซลล์เดี่ยว เพราะฉะนั้นถ้าแยกเป็นเซลล์เดี่ยวแล้ว จะไม่เห็น Gap Junction ซึ่งถูกต้องแล้วนะครับ ในข้อ 3 ครับ ข้อใดครับไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการหายใจระดับเซลล์ของพืชดอกนะครับ ไม่ถูกต้องเนาะ กอไก่ครับช่วยสร้างพลังงานให้กับเซลล์ อันนี้ถูกอยู่แล้วเนาะมันจะต้องช่วยในการ สร้าง ATP ให้กับเซลล์นะครับ ส่วนข้อขอไข่ครับ สร้างสารเมตาโบไลต์ให้กับเซลล์ สร้างเมตาโบไลต์ให้กับเซลล์คือเป็นสารตัวกลางต่างๆ ที่จะเอาไปใช้ในเซลล์ก็ถูกต้องอยู่ดีนะครับ เพราะว่าพลังงานมันจำเป็นมากๆ ถูกไหม ก็เอาไปใช้ในการสร้างสารฮอร์โมน น้ำมันหอมระเหย หรือว่าสารสำคัญอื่นๆนะครับ ในขณะที่ข้อคอควายครับ ให้พลังงานแก่ vessel ในการลำเลียงน้ำผิดครับ ทำไมถึงผิดเพราะว่า vessel มันตุยแล้วนั่นเองนะครับ vessel เป็นเซลล์ที่มีความแข็งแรง เท่านั้นนะครับ มันไม่ได้มี ATP เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมครับ แต่ถามว่าทำไมการลำเลียงน้ำจึงต้องใช้พลังงาน ก็เพราะว่าไอ้เจ้าเซลล์ปากใบมันจะต้องมีการเปิดออกแล้วก็ปิดใช่ไหมครับ มันจะต้องทำให้เกิดแรงดึงจากการคายน้ำก่อนเนาะเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ ATP แต่ว่า vessel ไม่ได้ใช้ ATP นั่นเองนะครับ และข้ององูครับ พบได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนก็ถูกต้องเพราะว่าพืชมันเป็นสิ่งมีชีวิต มันก็เลยต้องหายใจตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นเอง ถูกไหมโอเค ส่วนข้อ 4 ครับ เมื่อไมโตคอนเดรียขาดออกซิเจน จะกระทบต่อปฏิกิริยาในข้อใดก่อน ถ้าขาดออกซิเจนนะครับ มันก็จะต้องไปเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาที่มีออกซิเจนมาเกี่ยวข้อง ถูกไหมครับ มีออกซิเจนมาเกี่ยวข้อง หรือว่ามีสารตัวกลางใดสารตัวกลางหนึ่งมาเกี่ยวข้องนะครับ จากกลูโคสไปเป็นกลูโคส 6 ฟอสเฟต อันนี้ มันจะใช้อะไรครับ ใช้ ATP เติมเข้ามา โอ้ย นะครับ ใช้ ATP ถูกไหมครับ เติมฟอสเฟตให้กับกลูโคส ก็เลยกลายเป็นกลูโคส 6 ฟอสเฟต ในขณะที่ขอไข่ครับ เปลี่ยน ฟอสโฟอีโนไพรูเวตหรือว่า PEP ให้กลายไปเป็นไพรูเวต อันนี้จะได้ ATP ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับออกซิเจนอยู่ดี ถูกไหมครับ ในขณะที่ข้อคอควายครับ การเปลี่ยนกลูโคส6ฟอสเฟตให้เป็นฟรุกโตส6ฟอสเฟตอันนี้ไม่เกี่ยวเลย เพราะว่ามันจะใช้เอนไซม์ไอโซเมเรสก็ไม่ได้เกี่ยวข้องทางตรงนะครับ กับตัวนี้ถูกไหมแต่ข้ององูครับ การเปลี่ยนจาก G3P เนาะหรือว่า glyceraldehyde 3 ฟอสเฟตไปเป็น 1 3 บิสฟอสโฟกลีเซอเรตอันนี้เกี่ยวข้องครับเนาะเพราะว่ามันมี NADH เข้ามาเกี่ยวข้อง ถูกไหมครับ ได้ NADH แต่ก่อนที่มันจะได้ NADH เนี่ยนะครับ มันก็เลยจะต้องมี NAD บวกมารับอิเล็กตรอนก่อน ถูกไหมครับ คราวนี้ไอ้เจ้า NADH มันไม่สามารถถูกลำเลียงนำไปสร้าง ATP ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันขาดออกซิเจนไง เพราะฉะนั้นปฏิกิริยานี้ก็เลยส่งผลกระทบเป็นปฏิกิริยาแรก ๆ เลยนะครับ โอเค ในขณะที่ข้อ 5 ครับ ไอ้เจ้าคาร์บอนมอนอกไซด์หรือว่า CO เนี่ยนะครับ จะสามารถจับกับฮีม ซึ่งมีผลโดยตรงต่อการยับยั้งการหายใจดับเซลล์ในข้อใดไอ้เจ้าคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยนะครับ มันจะชอบจับกับฮีมได้ดีมากๆนะครับ มันจะไปแย่งจับกับออกซิเจน คราวนี้เนี่ยเมื่อขาดออกซิเจน เมื่อตะกี้พี่บอกไปแล้วในข้อที่เท่าไหร่นะ ข้อ 2 ว่ามันจะส่งผลกระทบที่ปฏิกิริยาการถ่ายทอดอิเล็กตรอน คราวนี้ข้อไหนล่ะ เป็นการถ่ายทอดอิเล็กตรอน ก็ต้องเป็น oxidative phosphorylation ไง ถูกไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วข้ออื่นเนี่ยเกี่ยวปะการทำงานของ ATP synthase ก็อาจจะเกี่ยวนะครับ แต่ว่ามันเป็นผลกระทบที่มาจาก oxidative phosphorylation คอควายครับ การรับอิเล็กตรอนของ NAD บวก อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวโดยตรงนะครับ การปั๊มโปรตอนไปยัง intermembrane space อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวโดยตรง เพราะว่าเป็นผลกระทบมาจากอะไร มาจาก oxidative phosphorylation อีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ